การประชุมคณะทำงานสื่อสารภายใต้พรบสุขภาพแห่งชาติพศ
รายละเอียดต่างๆนานาซึ่งโครงสร้างหรือเป้าหมายเนี่ย
สองพันห้าร้อยห้าสิบเมื่อวันที่
จะเน้นว่าอยากจะให้สังคมได้รับรู้ว่าสชทำหน้าที่อะไรในสังคม
แปดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดณห้องประชุมสุชนสาม
มีคุณค่า
ชั้น สามอาคารสุขภาพแห่งชาติโดยมีนางธีรารัตน์
สิ่งที่มันได้เป็นมติไปแต่ละปีนั้นน่ะ
พันทวีวงศ์ธนะอเนก
มันไม่ถูกนำไป
เป็นประธานมีคณะทำงานเข้าร่วมประชุมทั้งในที่ประชุม
ดำเนินการ ให้เป็นรูปธรรม สักเท่าไหร่
และผ่านระบบออนไลน์
เมื่อก่อนนี้เราเห็นว่า
เพื่อสรุปและกำหนดทิศทางในการสื่อสาร และได้เรียนเชิญบุคลากรในวงการสื่อทั้งภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมเป็นคณะทำงานและที่ปรึกษา เช่น นายสุรพันธ์ ปุสเด็จ นายวิสุทธิ์ คมวัชรพงศ์ จากไทย พี บี เอส นางสาวประวีณมัย บ่ายคล้อย จากไทยทีวีสีช่อง สาม จากสถานศึกษาเช่น รองศาสตราจารย์ด๊อกเตอร์พิจิตรา สุภสวัสดิ์กุล ผู้ช่วยศาสตราจารย์ด๊อกเตอร์นวฤทธิ์
งานงานต่างประเทศนะคะ
ฤทธิโยธินจากองค์กรอิสระเช่นดอกเตอร์ดนัยหวังดุลชัยนายพัชรพันธ์ประจวบลาภเป็นต้นและมีเจ้าหน้าที่กลุ่มสารสื่อสาร
ทีนี้ในที่เป็ดค่ะเราก็เลย ถามทางทีมอาจารย์ของประเด็นเอ็น ดี จีนะคะว่าเนื้อหาเนี่ย มันจะชัดเจนประมาณไหน
สช เป็นเลขานุการคณะทำงาน นางธีรารัตน์ พันทวี วงศ์ธนะอเนก ประธานคณะทำงาน กล่าวว่าภารกิจในการสื่อสารประชาสัมพันธ์นโยบาย ด้านสุขภาวะ องคาพยพเกี่ยวกับสุขภาวะ ที่สำนักงานสุขภาพแห่งชาติ
เรียนท่าน
มีภารกิจหลักก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมที่สร้างประโยชน์ได้โดยมีปัญญาเป็นพื้นฐาน
ประธานและก็ ผู้เข้าร่วมประชุม ที่อยู่ที่สชและก็
หรือ สี่ พีก็ยังเป็นหลักการที่สำคัญอยู่ที่จะดำเนินการ
ทางบ้านนะครับ ผมกราบเรียนอย่างนี้ว่า
เหมือนมี key อยู่สามสี่สองสาม
สิ่งที่คณะทำงานด้านสื่อสารดำเนินการที่ผ่านมาก็นำประเด็นที่สำคัญ
key หลักๆนะคะที่เขาพูดถึงว่า
เช่นเรื่องธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาเรื่องโรคไม่ติดต่อเรื้อรังหรือเอ็น
ประเด็นนี้มันมันคือก้าวแรกของการทำนโยบายสาธารณะที่คำนึงถึงผลกระทบระหว่างประเทศนะคะแล้วก็
ซีดี เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าหรือสิทธิการตายดีตามมาตรา
เป็นประเด็นที่
สิบสองกับการเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายที่หลากหลาย
จะสามารถสื่อ
การใช้สื่อสมัยใหม่ เช่นโซเชียลมีเดีย และอินฟลูเอนเซอร์ ที่มีความเกี่ยวข้องกับประเด็นสุขภาพ หรือประเด็นอื่น ๆ ที่น่าสนใจ
องคาพยพที่มีศักยภาพในการร่วมทำให้การสื่อสารเกี่ยวกับ สุขภาวะที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติหรือสช ดูแล โดยเฉพาะอย่างยิ่งภารกิจหลักของสชก็คือการสร้างการมีส่วนร่วมในการ ก่อให้เกิดมีนโยบายสาธารณะจนเป็นนโยบายที่สามารถสร้างประโยชน์ได้โดยมี ปัญญาเป็นพื้นฐานนะคะ Participatory Public Policy Process Based on Wisdom นะคะ ซี พี ดับเบิลยู ก็ยังเป็นหลักการสำคัญของสชที่จะเดินหน้าต่อไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำในช่วงที่ผ่านมาก็มีความพยายามที่จะนำประเด็นสำคัญที่เป็นประเด็นขับเคลื่อนของสังคม เป็นนโยบายเรือธง เป็นประเด็นที่สังคมให้ความสนใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องโรค ไม่ติดต่อเรื้อรังคือ เอ็น ซี ดี นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเหล่านี้เป็นต้นหรือการตายดี Living Will ก็เป็นประเด็นสำคัญที่สช กำลังผลักดันและขับเคลื่อน ซึ่งคณะทำงานของเรานะคะ โดยเฉพาะ ดรดนัยหวังบุญชัยเองก็พยายามที่จะเป็นผู้ที่นำองค์ความรู้ด้านการสื่อสารการตลาด การสื่อสารในเชิงที่จะทำให้สร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งของสช ในฐานะผู้มีบทบาทในการร่วมสร้าง นโยบายสาธารณะอย่างมีส่วนร่วมบนพื้นฐานทางปัญญาเนี่ยทำให้ชัดเจนขึ้น ตอบโจทย์สังคมมากขึ้น ประชาชนรับรู้ถึง ผลงานของสช.ได้มากยิ่งขึ้น และที่สำคัญที่สุดคือสังคมได้รับประโยชน์ร่วมกันในประเด็นที่เป็นทั้งประเด็นที่มาจากมติสมัชชาสุขภาพแห่งชาติ มติสมัชชาสุขภาพเฉพาะประเด็น แล้วก็จากเวทีจากความสนใจ จากภารกิจที่ต่อเนื่องกันมาในแพลตฟอร์มของสช.ทั้งแพลตฟอร์มออนไลน์ออฟไลน์และการทำงานร่วมกับคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนทั้ง สิบสาม เขตนะคะ ซึ่งทำงานอย่างเข้มแข็ง ขณะเดียวกัน ทางสช.ฝ่ายสื่อสารสังคมเองก็ได้สร้างศักยภาพให้กับนักสื่อสารสุขภาวะทั่วประเทศ รวมถึงเครือข่ายด้านสื่อ ซึ่งมีสื่อมวลชนในพื้นที่ มีสื่อส่วนกลาง มีนักสื่อสารสุขภาวะที่อาสาเข้ามาสื่อสารเรื่องนี้สู่สังคมอย่างถูกต้อง อย่างเข้าใจ เข้าใจทั้งบทบาทสช.เข้าใจทั้งบทบาทของประชาชน สิทธิหน้าที่ตามพรบสุขภาพแห่งชาติยังเป็นเรื่องจำเป็นที่สช.ยังต้องสื่อสารออกไป เพราะฉะนั้นการทำงานในภาพรวมของคณะทำงานด้านการสื่อสารตามพระราชบัญญัติสุขภาพแห่งชาติฉบับนี้นั้นนะคะ ก็เป็นไปทั้งในระดับของนโยบายในการนำมติสมัชชาชาติ สมัชชาเฉพาะประเด็นมาขับเคลื่อน และการทำให้ประชาชนรู้สิทธิรู้บทบาทรู้หน้าที่ตนเอง เพื่อในที่สุดแล้วเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนของประชาชนทุกคนค่ะ
ด้านดอกเตอร์ดนัยวังบุญชัย คณะทำงาน กล่าวว่า เราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการหนุนเสริมในด้านเทคนิคใหม่ๆ ที่มีการเรียกร้องการนำเครื่องมือ เอ ไอ ในการพัฒนาสื่อและสร้างสรรค์ สามารถนำเสนอข้อมูลข่าวสารอย่างมีคุณภาพมากขึ้น กขป.แต่ละเขตสามารถติดตามประเมินผลได้ ทั้งประเด็นในระดับพื้นที่และส่วนกลาง และประเด็นที่จะนำเข้าสู่การพิจารณาในงานสมัชชาสุขภาพแห่งชาติครั้งที่ สิบเจ็ด ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้
ขอบคุณครับในส่วนของคณะทำงานสื่อสาร ของสช.นะครับที่นำโดยท่านดรธีรรัตน์ พันทวีวงศ์ธนะอเนกนั้นเนี่ย ได้ให้นโยบายว่าทำอย่างไรเราถึงจะสร้างการมีส่วนร่วม ของภาคีในเรื่องของทางด้านสื่อสารให้เข้ากับประเด็นของสุขภาวะที่ทางสช.เนี่ยมีทั้งมติขาขึ้นแล้วก็ขาเคลื่อนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังพยายามดำเนินการอยู่เนี่ยในส่วนของคณะกรรมการเขตสุขภาพนะครับทั้ง สิบสาม เขตนั้นเนี่ยเราได้มีการพัฒนาศักยภาพแล้วก็ขณะเดียวกันนั้นเนี่ยเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่า หลังจากที่มีการพัฒนาศักยภาพแล้วเนี่ยเราจะมีการขยายผลนะครับในการติดตามแล้วก็ขณะเดียวกันหนุนเสริมนะครับในทางเทคนิคใหม่ๆนะครับในการทำงานที่มีศักยภาพอย่างเช่นที่มีเสียงเรียกร้องกันมาในเรื่องของการใช้ เอ ไอ นะครับในการที่จะพัฒนาสื่อแล้วก็สร้างสรรค์สื่อแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยมาเป็นเครื่องมือที่ทำให้ภาคีนั้นเนี่ยสามารถนำเสนอนะครับ เนื้อหาข่าวสารแล้วก็เผยแพร่เนี่ยอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับซึ่งเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าทุกเขตเนี่ยจะมีผลการดำเนินงาน ที่เรียกว่า เราสามารถติดตามได้และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยประเด็นที่เป็นประเด็นจากในเชิงพื้นที่บวกกับประเด็นในส่วนกลางนั้นเนี่ยจะบูรณาการกัน นอกเหนือจากนี้ครับ เรากำลังพัฒนาศักยภาพของภาคีทั้งในส่วนของประเด็นขาขึ้นตามมติ ที่จะเข้าสู่มติสมัชชาชาตินะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้และขณะเดียวกันนั้นเนี่ยทำยังไงให้คณะกรรมการหรือคณะทำงานสื่อสารนั้นเนี่ยบูรณาการกับ ฝ่ายสื่อสารของสชเนี่ยเข้าไปลงทำงานในมติขาเคลื่อนต่างๆเช่นในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้า ในเรื่องของ เอ็น ซี ดี Ecosystem ในเรื่องของธรรมนูญสุขภาพสถานศึกษาแล้วก็ในเรื่องของ Living Will เพราะฉะนั้นทุกประเด็นนะครับทั้งขาขึ้นและขาเคลื่อนนั้นเนี่ยเราคาดหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะทำให้สังคมเกิดการรับรู้เข้าใจในเรื่องของ การทำงานของสำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติแล้วก็มติสมัชชาสุขภาพแห่งชาตินะครับและหวังเป็นอย่างยิ่งครับว่าจะทำให้สังคมสุขภาวะนโยบายสุขภาวะนั้นเนี่ยขับเคลื่อนอย่างมีพลังและก็มีส่วนร่วมตามปรัชญาและแนวคิดของทางสชครับ
ในส่วนของร้อยตำรวจตรีสุขสันต์พิชัยคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติที่ได้เข้าร่วมเป็นคณะทำงานด้านสื่อสารกล่าวเพิ่มเติมว่าคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติเป็นองค์กรใหญ่ซึ่งตามกฎหมายคณะกรรมการชุดนี้จะมีนายกรัฐมนตรีหรือรองนายกรัฐมนตรีที่ได้รับมอบหมายเป็นประธานจำเป็นต้องมีกลุ่มบุคคลเข้าร่วมหรือเรียกว่ามีครบทั้งห้าตัวจีดคือมีนักยุทธศาสตร์เพื่อให้การขับเคลื่อนมีกรอบวิสัยทัศน์และพันธกิจทิศทางในอนาคตจะต้องมีนักวิชาการที่จะช่วยในการจัดเก็บรวบรวมข้อมูลงานวิจัยมีหลักการที่ดีสร้างความเชื่อมั่นเชื่อถือได้จะต้องมีนักประสานที่ดีเพื่อให้เข้าใจเป้าหมายและมีนักปฏิบัติการหรือเรียกว่ามืออาชีพประการสำคัญต้องมีนักสื่อสารในการสร้างการรับรู้แก่ประชาชนและสังคมหากเราได้กลุ่มคนดังกล่าวก็จะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้น
ขอเรียนว่าในการที่สำนักงานคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาตินั้น ได้ดำเนินการในเรื่องของการจัดตั้งคณะทำงานด้านสื่อนั้น สิ่งสำคัญก็คือว่าเราจะต้องหาภาคีเครือข่ายเข้ามามีส่วนร่วม ที่เราเรียกว่า ห้า ตัวจี๊ด ตัวจี๊ดที่หนึ่งนั้นก็คือเรื่องของจะต้องมีนักยุทธศาสตร์ เพื่อกำหนดทิศทางกรอบและก็แนวทางในการขับเคลื่อนให้เป็นไปตามนโยบายของ คณะกรรมการ สุขภาพแห่งชาติ ประการที่สองจะต้องมีนักวิชาการที่จะต้องมารวบรวมแล้วก็ดำเนินการในส่วนที่เป็นข้อมูลข่าวสารตลอดถึงเนื้อหาสาระในการที่จะทำให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ประชาชน นอกจากนั้นเราจะต้องมีนักประสานงานเพื่อเชื่อมประสานกับภาคีเครือข่ายให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็จะต้องมี นักประสานนักปฏิบัติการ ซึ่งนักปฏิบัติการนั้นเรามองว่าถ้าได้บุคคลที่เป็นผู้เป็นมืออาชีพเข้ามาร่วมในกิจการของเรานั้น ก็สามารถที่จะทำให้การดำเนินการนั้นบรรลุสิ่งที่เราตั้งใจไว้ได้ และประการสำคัญก็คือนักสื่อสาร ถ้าหากเราไม่มีนักสื่อสารที่จะสามารถสร้างความรู้ความเข้าใจ หรือสื่อสารให้กับสังคมได้รับทราบนั้น ก็คงไม่สำเร็จอย่างแน่นอน ถ้าเรามีนักสื่อสารและเข้ามาร่วมในการกิจกรรมตรงนี้ ก็จะยังประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนได้เป็นอย่างดียิ่งครับ